เนี่ย ไปไหนวะเนี่ย ครับผม เดี๋ยวไปหว่านแหครับผม ครับ หนองที่เราสิไปหว่านครับ ครับ เป็นหนองหลวงนะครับนี่ ครับ เป็นปลาขาวขึ้นครับผม ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ มันสิคือบ่ ครับ ขี่ไส้ครับ ขี่ไส้ ถนัดขวานะครับ แต่ว่าหว่านแหซ้าย มา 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 ครับ อู้ น้ำเดือด น้ำเดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับ ครับ ครับ ครับ
ไหล ไหล เอามาเร็วๆ โอ้ย หว่านผิดหม่อง
ทันมันบ่
บ่ หว่านผิดหม่อง มันต้องไปทางพุ้นอีกจักหน่อย
ครับ แต่มันเดือดอยู่นี่นะครับ อ่ะ มาลุ้นกันครับ มาลุ้นกัน คือจั่งมันของอยู่ข้างใต้วะ
หญ้าอยู่นี่ซื่อ แต่คือทางล่างมันหลาย
คือจั่งบ่ดิ้นบ่หยังเลย
มันบ่แม่นแหเอ็นเนาะ
เว้ย
หัวบัวเต็มมาใหญ่ จุ่มออกล่างมาดีๆ
ได้อยู่ครับตัวหนึ่ง
ภูมิใจหลาย
ครับ วนหว่านหลายรอบแล้วครับ ปลามันฮู้ เมื่อลืมถ่ายไปไหนวะ ถ่ายบ่เห็นคน
เป็นหยังสิบ่เห็นอยู่
บ่นิ่งไหม บ่นิ่ง มันบอกว่าบ่งามเลย
ล้างออกดีๆ ได้เปียกแล้ว ชัดว่าบ่ย่างคัก
กดวางเลย